เอาไว้โรงพยาบาลแล้วนะ จริงๆ เดี๋ยว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ แม่แหม่มค่ะจะมาเล่าเรื่องที่แม่แหม่มเนี่ยปวดนิ่วค่ะ แม่แหม่มเป็นนิ่วนะคะ แล้วก็ปวดมากนะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงตั้งแต่เริ่มปวดแรกๆนะคะ จนถึงแบบว่าเรียกรถฉุกเฉินในญี่ปุ่นนะคะ คืออยู่ญี่ปุ่นมา 19 ปีเนี่ยเป็นครั้งแรกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาคุยว่าเรียกรถฉุกเฉินมีค่าใช้จ่ายไหม ไปโรงพยาบาลเขาทำยังไงบ้าง แล้วข้อควรระวังอะไรเป็นยังไงบ้าง โอเค เดี๋ยวจะมาเริ่มเล่าเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยโรคนิ่วเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบว่านิ่วในท่อปัสสาวะ นิ่วในไตนะคะ ผู้ชายค่ะจะมีโอกาสนะคะเป็นโรคนี้มากกว่าผู้หญิงค่ะ เพราะว่าท่อแบบปัสสาวะยาวมากๆเลย ในผู้ชาย 7 คนนะคะ จะเป็นนิ่ว 1 คน ซึ่ง 1 ใน 7 นั้นก็คือพ่อแว่นค่ะ <laughs> พ่อแว่นเคยเป็นนิ่วแล้ว และในผู้หญิง 15 คน 15 คน จะมีผู้หญิงเป็นนิ่ว 1 คน และแม่แหม่มก็คือ 1 ใน 15 ที่เป็นนิ่วนะคะ โอเค แม่แหม่มจะมาเริ่มนะคะ เล่าเลยนะคะ อาการคือปวดบั้นเอวค่ะ ปวดบั้นเอวตรงนี้ ปวดบั้นเอวตรงนี้ คือเริ่มปวดตั้งแต่ตอนอยู่ประเทศไทยค่ะ เพราะแม่แหม่มกลับไทยใช่ไหมแม่แหม่มก็แบบปวดบั้นเอวอะไรเงี้ย ก็มีความรู้สึกแบบ เอ้ย หรือเราไปเอี้ยวตัว หรือเราไปยกของ เอ๊ะทำไมเหมือนแบบเส้นมันตึงๆหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จปุ๊บแล้วก็ไปนวดค่ะ แม่แหม่มนะ ไปนวดน้ำมันค่ะ นวดแบบว่าสปอร์ตเลยนะ แล้วทีนี้เขาก็รีดอะค่ะ แบบรีดตรงนั้น กดท้องตรงนั้น กดท้องตรงเนี้ยค่ะ ก่อนที่จะกลับ ก่อนที่จะขึ้น ก่อนที่จะขึ้นเครื่องบินกลับ 2 วันก็คือ ไปนวดน้ำมัน 2 วันเลย วันหนึ่งนวด 2 ชั่วโมง วันหนึ่งนวด 2 ชั่วโมงติดกันแบบนี้ แล้วก็ไปเดินจตุจักร เดินตั้งแต่เช้าจนถึงเที่ยง เดินตั้งแต่เช้าจนถึงเที่ยง แบบนี้ 2 วันติดใช่ไหมคะ เสร็จปุ๊บ ขึ้นเครื่องบิน ขึ้นเครื่องบินกลับมาญี่ปุ่นค่ะ พอวันที่มาถึงญี่ปุ่นเนี่ย พอมาถึงบ้านช่วงเช้าค่ะ คือแบบอยู่ดีๆก็ปวดเลยปวดแบบปวดทนไม่ได้อะค่ะ แล้วก็คือประจำเดือนมาพอดี ประจำเดือนมาปุ๊บ แล้วก็ปวดปวดแบบเฮ้ยเฮ้ยอะไรเงี้ยค่ะ คือทนไม่ได้เลยนะ อาการปวดคือเหมือนปวดคลอดเลยค่ะ เหมือนตอนปวดที่จะคลอดนกอะไรเงี้ย แล้วก็โทรไปหาพ่อแว่นค่ะ โทรไปหาพ่อแว่นบอกพ่อแม่ปวดท้องอะปวดมากเลยเนี่ยทำไม่รู้ว่าปวดเป็นอะไรอะไรเงี้ยปวดมากปวดมาก เสร็จปุ๊บ <coughs> พ่อแว่นก็บอกว่าจะให้เรียกรถฉุกเฉินเลยไหมอะไรอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยเฮ้ยตอนนี้เราอยู่บ้านคนเดียวอ่ะจะเรียกรถฉุกเฉินเหรอ แล้วบัตรโรงพยาบาลนู่นนี่นั่นอะไรอยู่ที่ไหนอ่ะก็เดี๋ยวรอก่อนแล้วพ่อแว่นก็บอกว่าแป๊บนึงเดี๋ยวเขาจะโทรไปหารถฉุกเฉินว่าจะอะไรยังไงเสร็จปุ๊บ พ่อแว่นค่ะโทรไปปรึกษารถ ฉุกเฉินใช่ไหม รถฉุกเฉินบอกว่าเนี่ย สามารถเดินได้ไหม คือปวดท้องนะสามารถเดินไปเข้าห้องน้ำไปทำอะไรยังทำได้ไหม ก็โอเคยังเดินได้ตอนนั้นยังเดินได้เขาบอกว่าถ้ายังเดินได้ ให้นั่งรถ ไปเอง ให้ไปเองรถฉุกเฉินจะไม่เข้ามาถ้าในกรณีที่ยังเดินได้ในอะไรเงี้ยรถฉุกเฉินจะไม่มา ก็โอเคก็เลยยังไม่เรียกเสร็จปุ๊บ พอแวนน่ะกลับจากที่ทำงานมาหาเราเราก็คือแบบเอ้า อาการปวดที่แบบว่าเมื่อกี้เนี่ยเมื่อกี้ที่ปวดมากเลยปวดแบบทนไม่ได้ปวดแบบโอ๊ยแบบเนี้ยอ้าว มันหายไปเฉยเลยอะตอนช่วงเช้ามันหายไปเราก็เลยแบบ โอ้ไม่รู้สิเอ้ยแล้วก็คือคิดอยู่ในหัวว่าเฮ้ย หรือว่าเราไปนวดมาหรือว่า ตอนนั้นอะเราอะยังไม่ได้เป็นประจำเดือนพอเป็นประจำเดือนแล้วมดลูกมันพองหรือเปล่าหรือไปนวดมากเกินไปหรือเปล่านวดมากเกินไปทำให้มดลูกพองไหม คือตอนนั้นก็คิดไปแนวนั้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เอ้ยรู้ว่าเป็นเพราะเรากินหอยแครงหรือเปล่ามันทำให้ปวดท้องเอ๊ะแต่มันก็ไม่ได้ท้องเสียนี่ก็คือแบบคิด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 อย่างเงี้ยค่ะก็ปล่อยไปเสร็จปุ๊บ พอเย็นวันนั้นค่ะเย็นวันนั้นปุ๊บสักประมาณทุ่มกว่า2 ทุ่มนั่งกินข้าวกันอะไรอย่างเงี้ย หูอยู่ดีๆก็ปวดอีกปึ๊กทีนี้นะปวดแบบคานเลยค่ะคานแบบโอ๊ยโอ๊ยไม่ไหวแล้วคานคานคานเลยแล้วทีนี้พ่อแว่นก็เห็นว่าหูไม่เคยเห็นแม่แหม่มปวดอะไรขนาดนี้อุ้ยทำไมปวดอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยโอ้โหคานเลยทีนี้ก็โทรไปเรียกรถฉุกเฉินค่ะ โทรเรียกฉุกเฉินแล้วก็บอกว่าเนี่ยเมียเนี่ยเดินไม่ได้แล้วปวดมากเดินไม่ได้แล้วเสร็จปุ๊บโอเครถฉุกเฉินก็รีบมานะพอมารถฉุกเฉินมาเสร็จปุ๊บ รู้ไหมว่ารถฉุกเฉินน่ะ รถฉุกเฉินที่ไม่ฉุกเฉินมันคืออะไรเดี๋ยวเล่าให้ฟัง คือรถฉุกเฉินญี่ปุ่นนะคะเขาอะจะเข็นเอาเราใส่เตียงปุ๊บขึ้นไปบนรถฉุกเฉินเสร็จนะเขาจะสอบถามอาการก่อนสอบถามตรงนี้เจ็บไหมตรงนี้เจ็บไหมนู่นนี่นั่นนู่นนั่นถามกินอะไรมานู่นนี่นั่นถามรถก็จอดอยู่หน้าบ้านเรานะจอดอยู่เฉยๆซึ่งไม่เหมือนที่ไทยถ้าฉุกเฉินมาปุ๊บถึงบ้านปุ๊บจับยัดโรงพยาบาลเลยใช่ไหมไม่ แล้วเขาก็สอบถามอาการเสร็จปุ๊บแล้วคนบนรถฉุกเฉินเนี่ยจะมี3คนคนขับ1คนแล้วก็ผู้ช่วยอีก2คนนะคะ เขาก็โทรติดต่อพอเขาฟังเรื่องราวจากเราแล้วแล้วเขาก็โทรติดต่อโรงพยาบาลว่า ตอนนี้นะครับ มีผู้หญิงอายุ 44 นะ ปวดท้องนู่นนี่นั่นนั่นนั่นโรงพยาบาลจะรับไหมครับ อ่ะโทรไปถามโรงพยาบาลด้วยนะ จะรับไหม เขามีบัตรนู่นบัตรนี้บัตรนู่นบัตรนี้อ่ะถ้ารับโรงพยาบาลก็รถฉุกเฉินเนี่ยก็จะพาเราอ่ะไปส่งโรงพยาบาลนั้น แต่ถ้าไม่รับนะ ไม่รับเคสนี้ เขาก็จะโทรไปโรงพยาบาลอื่นอีกว่า สวัสดีครับ ตอนนี้มีเคสนี้นี่นี่นี่ครับ รับไหมครับ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบ ฉุกเฉินที่ไม่ฉุกเฉิน ก็ต้องดูบัตรนู่นนี่นั่นก่อนให้ครบก่อนมีบัตรอันนี้ไหมขอดูนั่นดูนี่ แล้วก็สัมภาษณ์สัมภาษณ์ว่าเราโอ้โหเราก็แบบ จะตายอยู่แล้วเราก็แบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่อย่างเงี้ยค่ะ เสร็จปุ๊บโอเค ตกลงโรงพยาบาลตรงนี้รับโอเคเขาก็พาเราไปส่ง แต่รถฉุกเฉินเนี่ยเราไม่ต้องจ่ายเงินนะคะ เป็นองค์การของรัฐบาลค่ะ ฟรี อันนี้ไม่ต้องจ่ายเงินนะ เสร็จปุ๊บเขาก็ไปส่งเราที่โรงพยาบาลเข้าฉุกเฉิน แล้วเขาก็รายงานกับพยาบาลว่าเออนี่เป็นอย่างนู้นเป็นอย่างนี้นะ อะไรเงี้ย เสร็จปุ๊บ คุณหมอนะคะที่อยู่เวรฉุกเฉินเนี่ยจะเป็นคุณหมอทั่วไป นะคะ เป็นคุณหมอทั่วไปที่เขาว่า ไม่มีสิทธิ์ ออกยาที่แรงหรือยาเฉพาะโรคให้เราเลยนะ เขารู้ว่าเราปวดเสร็จปุ๊บ พอไปถึงเนี่ย เขาก็จะเอาแม่แหม่มอะเข้าเครื่อง เขาเรียกว่าโดมเหรอเอ็กซเรย์ค่ะเอ็กซเรย์เลยโอเคเข้าเครื่องเอ็กซเรย์เสร็จปุ๊บ เขาก็ค้นพบว่าเจอหิน เจอเห็นหินอยู่ตรงนี้เลยหินอ๋อรู้แล้วว่าปวดนิ่ว เสร็จปุ๊บ แต่ด้วยความที่เขาเป็นหมอทั่วไป เขาไม่สามารถที่จะให้ยาแรง ยาเฉพาะโรคหรือยานู่นนี่ได้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเขาให้ได้แค่ยาระงับความปวดนะคะ ยาระงับความปวดคือยาที่ได้อะ เป็นยาแบบเสียบก้นค่ะ ก้อนแบบนี้ แค่เนี้ยแค่เนี้ย เสียบก้นให้เรา แล้วมันจะอยู่ได้ 6 ชั่วโมงนะคะ เสร็จปุ๊บเขาบอกว่า แล้วพรุ่งนี้ให้มาหาหมอตอน9โมงเช้า อันนี้ให้ได้แค่ยาแก้ปวดไปก่อนนะ มันจะอยู่ได้ 6 ชั่วโมง ตอนนั้นความปวดของแม่แหม่มก็เริ่มทุเลาแล้ว เพราะว่าปวดนิ่วเนี่ยมันไม่ได้ปวดตลอดนะ มันปวดช่วงจังหวะที่ก้อนนิ่วอ่ะมันเคลื่อน แล้วเราก็จะปวดปวดเราอาจจะปวดเต็มที่เลย 20 นาทีอะ แล้วมันก็หาย พอมันไม่ปวดมันก็คือไม่ปวดเลยนะ ใช้ชีวิตปกติมาก คือตอนนั้นความปวดเริ่มหายไปแล้ว เขาก็ใช้ยาเสียบก้นเราไปแล้ว แล้วเขาบอกอยู่ได้อีก 6 ชั่วโมง มันก็พอดีน่าจะเช้าเช้าเสร็จปุ๊บ แล้วเขาก็จะให้ยาแก้ปวดมาค่ะ ล็อกโซนินยาแก้ปวด ถ้าปวดอีกก็กินกินยาตัวนี้นะ กินนะยาแก้ปวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แค่นั้น แต่ข้อควรระวังที่คือเวลาเพื่อนๆขึ้นรถฉุกเฉินน่ะ เราไม่ต้องเอาญาติเอาพี่น้องอะ ขึ้นไปด้วยแล้วตามไปด้วยนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมรถฉุกเฉินเขาจะไปส่งเราอย่างเดียว เขาไม่ได้รับกลับนะ ถ้าเพื่อนๆอะ ถ้าสมมติว่าอ่ะพ่อแว่นขึ้นรถฉุกเฉินไปด้วยอย่างเงี้ยอ้าวแล้วตอนกลับกลับยังไงอะ ค่าแท็กซี่แพงมากแพงมากๆทีนี้พ่อแว่นมีประสบการณ์ไงก็เลยแบบให้แม่แหม่มเนี่ยนั่งรถฉุกเฉินไปคนเดียว แล้วพ่อแว่นอะขับรถตาม เพื่อที่จะไปรับ ไม่นั้นเราจะเสียค่าแท็กซี่เยอะมาก และถ้ายิ่งเป็นโรงพยาบาลไกลๆ แล้วเป็นกลางคืนอีกอะโอ้โห เราจะเสียค่าแท็กซี่แพงมาก พ่อแว่นก็เลยขับรถตามไปค่ะ โอเค วันแรก วันแรกใช่ไหม พอเราได้รับยาเสร็จปุ๊บแล้วก็จ่าย การไปหาหมอฉุกเฉินในช่วงกลางคืนนะคะ แพงมากนะ ค่ายาจะแพงกว่าตอนกลางวัน เพราะฉะนั้นเป็นอะไรที่ญี่ปุ่นเนี่ยอย่าแบบต้องรีบไปเลยอะ่ะ เป็นอะไรนิดหน่อยสงสัยว่าเป็นอะไรนิดหน่อยรีบไปเลย สงสัยว่าเป็นอะไรนิดหน่อยรีบไปเลยอย่าทิ้งแบบนี้ เสร็จปุ๊บพอกลับมาจากโรงพยาบาลใช่ไหมคะพอแว่นไปรับกลับมาจากโรงพยาบาลเสร็จปุ๊บเขาบอกว่ายาเนี่ยอยู่ได้6 ชั่วโมง ที่ไหนล่ะ กลับมาถึงบ้านค่ะ ไม่ถึง3 ชั่วโมงค่ะ ไม่ถึง3 ชั่วโมง ปวดอีกแล้วปวดแบบโอ๊ย ทนไม่ไหวอีกแล้วค่ะ ลงไปดิ้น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 ข้างล่างเสร็จปุ๊บ แฟนก็เห็นแบบหูยทำไมมันปวดอย่างนี้อ่ะ ขนาดให้ยาเสียบก้นมาแล้วนะยังปวดขนาดนี้เลยนะก็เลยโทรไปปรึกษารถฉุกเฉินอีกเป็นครั้งที่สอง เขาก็คุยคุยคุยกันแบบว่าเมียเนี่ยปวดมากเลยนะนู่นนี่นั่น แล้วเนี่ยถ้าไปโรงพยาบาลที่อื่นเนี่ยเขาจะมีการรักษาแบบอื่นไหมจะมีอะไรแบบนี้ไหมอะไรเงี้ยเขาก็คุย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 กันเสร็จปุ๊บ พอแวนเขาก็มาถามว่าจะไปไหมกาญจนาก็เลยบอก แล้วทีนี้แม่ไปเข้าห้องน้ำค่ะ รู้สึกว่าโอ้โหมันปวดไม่ไหวแล้ว ยังไงก็จะไปโรงพยาบาลเขาอาจจะให้แบบว่า ยาในน้ำเกลือฉีดยาแก้ปวดหรืออะไรอย่างเงี้ยให้เราหายปวดก็เลยคิดแบบนี้ เสร็จปุ๊บเราเป็นประจำเดือนใช่ไหมเราก็กลัวว่าเฮ้ยเดี๋ยวถ้าหมอให้ยาเสียบก้นอีกหรืออะไรมันจะสกปรกเราก็ไปนั่งยองๆแล้วก็ล้างทำความสะอาดไอ้จังหวะนั่งยองๆล้างทำความสะอาดอะยาที่มันเสียบในก้นอะเหมือนแบบมีความรู้สึกว่ามันหลุดออกจากก้นอะเฮ้ยยามหลุดออกจากก้นแล้วอะทีนี้มันก็ในตัวเราก็ไม่มีอะไรรู้ดีเราก็จะต้องปวดใช่ไหม เสร็จอะรถฉุกเฉินมาอีกโอ้โหครั้งที่สอง นะคะครั้งที่สองในวันเดียวกันนะโอ้ตอนนั้นกำลังปวดมากเลยปวดมากเลยดิ้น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 หมอก็เลยบอกว่าเนี่ย ถ้าไปโรงพยาบาลที่สองเนี่ยเขาก็จะรักษาคุณในแบบเดิมนะ เขาไม่ได้แบบว่าไม่ได้มียาแก้ปวดนู่นนี่นั่นนะเขาจะรักษาคุณในแบบเดิมนะเราก็เลยแบบว่าเฮ้ย ทำไม ไม่ให้ยาแก้ปวดทำไมนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นเขาก็บอกว่า หมอ ที่เป็นหมอทั่วไปไม่สามารถที่จะออกยาอะไรอย่างนี้ให้ได้ ถ้าคุณไปคุณก็อาจจะได้ยาตัวเดิม แต่เราก็เลยอ่ะ ยาเสียบก้นมันหลุดออกจากก้นไปแล้วนี่ก็ไปก็ได้ไปเพื่อที่จะไปเอายาตัวนี้เพราะมันปวดมากค่ะ โอเค พอไปแต่ว่าก็แอบคาดหวังไว้ในใจว่าเฮ้ยหมออาจจะฉีดยาแก้ปวดให้แล้วก็ให้น้ำเกลือแล้วก็อยู่ใกล้ๆหมอแล้วหมอจะดูไม่เลย พอไปโรงพยาบาลที่สอง จังหวะที่แบบอ้าวหยุดปวดพอดี พอไปถึงโรงพยาบาลที่สอง อ้าวไม่ปวดแล้วหรอ ก็เลยบอกอ๋อเพิ่งหายค่ะก็ไม่ปวดแล้ว แต่ว่ายาที่เสียบก้นนะคะก็มันหลุดออกไปแล้วเขาก็เลยหัวเราะทำเหมือนหัวเราะแบบ <laughs> อ้าวนั่นเดี๋ยวเอายาไปนะแล้วก็ เสียบใหม่ ให้มันดีๆแล้วก็ยาให้หลุดอีกล่ะพูดแค่นี้นะเสียบดีๆแล้วก็ยาให้หลุดอีกล่ะแล้วก็ให้ยาเสียบก้นมา1 เม็ด เม็ดนั้นราคา 1,500 บาทแล้วก็พ่อแว่นก็ไปรับกลับบ้านเหมือนเดิมเนี่ยค่ะ พอกลับมาบ้านเสร็จโอเคเรียบร้อยก็ปวดหน่วงๆก็ไม่มีอะไรแล้ว พอถึงตอนเช้าค่ะ ตอนเช้าปวดอีกแล้วปวดอีกแล้ว ตอนเช้านี่คือจะต้องไปหาหมอตอน 9 โมงเช้านะคะนัดหมอไว้จะไปหาหมอตอน 9 โมงเช้า ปวดตั้งแต่ตอนเท่าไหร่8 โมงค่ะคือไปนั่งรออยู่ในรถค่ะเพราะแว่นก็ไปติดต่อนู่นนี่นั่นนี่ก็เลยแบบอยู่ในรถแล้วก็ปวดละ8 โมงเช้าปวดทนไม่ไหวแล้วไม่ไหว ก็เลยเข้าไปในโรงพยาบาลกับพ่อแว่น ก็เลยบอกพ่อแม่เดินไม่ไหวแล้วพ่อก็เลยเอารถเหมือนวีลแชร์เราก็ไปนั่งเสร็จปุ๊บ แล้วเขาก็จะแบบ ยังไงอะแม่ก็นั่งปวดอยู่อย่างนั้นค่ะปวดแบบโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยอย่างเงี้ยค่ะปวดอยู่เงี้ยคือถ้าที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะ ถ้าเราอะความดันปกตินะคะความดันหัวใจปกตินู่นปกติเนี่ย มันจะไม่ฉุกเฉินค่ะเราก็ต้องรอคิวไปถ้าเราอยากฉุกเฉินคือเราก็ต้องไปรถฉุกเฉินแล้วเขาก็พามาอย่างนั้นอะหมอจะไปดูแต่ถ้าแบบว่าความดันปกติอะไรปกติเนี่ยปวดก็ปวดไปค่ะ ปวดตั้งแต่8 โมงใช่ไหมกว่าจะเจอคุณหมออะประมาณ10 โมงกว่าก็ปวดอยู่อย่างนั้นโอ๊ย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 เสร็จปุ๊บพอไปเจอคุณหมอคุณหมอก็บอกว่า เนี่ยเป็นนิ่วอ่ะก็เล็กนะการรักษาก็คือจะ ให้ยาแก้ปวดนะคะยาแก้ปวดแล้วคุณอ่ะก็ไปกินน้ำเยอะๆนะเพื่อให้นิ่วเนี่ย หลุดออกไปเองตามธรรมชาติคุณหมอบอกแบบนี้ค่ะ ค่ะ แล้วก้อนนิ่วที่แม่แหม่มเป็นเนี่ยค่ะ เป็นประมาณ 2 มิลนะคะ 2 มิล ซึ่งมันเล็กมากๆ แต่คุณหมอบอกว่าขนาดของก้อนนิ่วเนี่ยไม่เกี่ยวนะ ก้อนเล็กเนี่ยปวดมาก ไม่ใช่ว่าเออเป็นก้อนใหญ่แล้วจะปวดมาก บางคนเป็นก้อนใหญ่ ๆ ไม่ปวดก็มีนะคะ แล้วแต่นะคะ ขนาดของก้อนนิ่วอ่ะไม่เกี่ยวกับความปวดนะ ถ้าคนจะปวดคือมันก็ปวด เพราะหมอบอกว่า ยาสลายนิ่วอะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะคะ เพราะว่ายาสลายนิ่วเนี่ยเลิกใช้ในญี่ปุ่นตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วนะคะพอเขาวิจัยค้นพบว่ามันได้ผลประโยชน์น้อยมาก เขาก็เลยยกเลิกไป แล้วก็เขาก็ไม่ได้ทำเลเซอร์ไม่ได้ทำให้ อันนั้นคือเหมือนว่าเป็นการรักษาอีกเลเวลหนึ่งของแม่แหม่มแค่ 2 มิลเขากินน้ำเยอะๆ เขาบอกว่าสักประมาณ 2 อาทิตย์ 2 อาทิตย์เนี่ยอัตราที่มันจะออกธรรมชาติเนี่ยประมาณ 80%ก็จะหลุดออกไปแล้ว เพราะฉะนั้นให้ยาแก้ปวดนะคะ กลับไปกินแล้วเราก็ต้องไปทนปวดเอานะ เสร็จปุ๊บ ช่วงนั้นมันก็ปวดมากๆเลยพ่อแว่นก็เลยบอกว่าเนี่ยเขาทนไม่ไหวหรอกนะ เขาปวดถ้าเป็นที่ไทยนะ จะต้องมียาฉีดแก้ปวดให้ทางสายน้ำเกลือนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยพ่อแว่นก็พูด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 จนแบบ โอเค หมอก็จับไปตรวจเลือดก่อนว่าเออตรวจเลือด เพราะตอนนั้นอะไตของแม่แหม่มอักเสบด้วยค่ะ คือไตบวม เหมือนก้อนนิ่วมันไปอุดแล้วทำให้ไตบวมด้วย เสร็จปุ๊บเอาเคก็ไปตรวจเลือดไปเช็คเลือดว่าเจอเชื้อราเชื้ออะไรนู่นนี่นั่นไหมก็ไปตรวจไม่เจอ แล้วเขาก็ให้ยาแก้ปวดอะค่ะทางน้ำเกลือ ยาที่ให้นะ ยาแก้ปวดสำหรับคนที่เป็นมะเร็งเลยนะ ซึ่งยาตัวนี้แรงมากๆ ถ้าได้รับยาตัวนี้ห้ามขับรถนะ ขนาดได้ยาตัวแรงนะ ตัวแรงที่แบบนางแบบโหจะง่วงง่วงมาก ขนาดได้ยาตัวแรงนะยังปวดสุดๆเลยค่ะ บอกไว้เลยว่าปวดสุดๆ พอได้ยาเสร็จกลับมาบ้านแล้วใช่ไหมกลับมาบ้านก็ได้ยาล็อกโซนินนะคะ ยาแก้ปวดนะคะ แล้วก็พอจะปวดอะก็กินยาก็เนี่ยค่ะแม่แหม่มปวดแบบเนี้ยอีกประมาณ 3 วัน พอ 3 วันผ่านไปเสร็จปุ๊บก็ไม่ปวดค่ะ ไม่ปวดแล้ว พอ 3 วันผ่านไปก็คือใช้ชีวิตปกติอ๋อไม่ปวดแล้ว เสร็จปุ๊บพอครบรอบนะคะ 2 อาทิตย์ก็เลยไปหาหมอใช่ไหมคะไปหาหมอหมอก็ตรวจฉี่นะคะ แล้วก็ไปเอ็กซเรย์แล้วก็ไปเขาเรียกว่าอัลตราซาวด์คล้ายๆอัลตราซาวด์อ่ะพอเขาดูที่ฟิล์มเอ็กซเรย์แล้วไม่เจอนู่นนี่นั่นแล้วก็เหมือนอัลตราซาวด์เอาครีมอะไรก็ไม่รู้มาทาที่ท้องเราแล้วก็มาจี้ดูว่าเอ๊ะหินมีไหมหินมีไหมมีไหมมีไหมก็สรุปกันว่าอ๋อมันคงหลุดออกไปแล้ว ใช่ ที่เขาไม่ทำการผ่าตัดให้อะไร เพราะว่าเขาบอกว่า ถ้าเราผ่าตัดโดยที่หินก้อนเล็กขนาดเนี้ยนิ่วเล็กขนาดเนี้ย การฟื้นตัวการนู่นนี่นั่นน่ะ ปล่อยให้ไหลเองออกจากธรรมชาติอะเพื่อสุขภาพเพื่อร่างกายของเราดีที่สุด เพราะฉะนั้นคนที่ปวดนิ่วเนี่ยยังไม่มีใครที่ปวดนิ่วจนถึงตาย เพราะฉะนั้นมันเป็นความปวดที่ทนได้นะ คุณหมอบอกแบบนี้ เป็นความปวดที่ทนได้ ไม่มีใครปวดนิ่วจนถึงตายนะ ให้เราทนปวดเอาแล้ว เวลาที่หายอ่ะมันก็จะดีกว่าที่เราต้องไปนอนพักฟื้นในการผ่าตัดนู่นนี่นั่นนะคะ ใช่ก็เลยต้องอดทนมากๆนะคะโอ้โหแม่แหม่มก็ดีใจที่แบบอ๋อนิ่วหลุดไปแล้วหายปวดแล้ว สรุปค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะ ประมาณคิดเป็นเงินไทยแล้วนะคะ ประมาณ 7,000 บาท8,000 บาทค่ะ ประมาณ 8,000 บาทนี่ก็คือ ได้ยาแก้ปวดนะคะ ยาเสียบก้น 1 2 3 ยาเสียบก้นประมาณ 2-3 อันนะคะจำไม่ได้ 2 หรือ 3 แล้วก็ยาโรโซนินเสร็จปุ๊บ แล้วก็มีค่าเอ็กซเรย์แล้วก็ค่าตรวจเลือดเนี่ยค่ะ ทั้งหมดเนี่ยประมาณ 8,000 บาทค่ะ อ๋อ เนี่ยค่ะ <laughs> ทีนี้หายแล้วก็คุณหมอบอกว่าสาเหตุใหญ่ที่ทำให้เป็นก็คือกั้นปัสสาวะนะคะ กั้นปัสสาวะแล้วก็กินแล้วนอนนะคะ กินแล้วนอนเลยกั้นปัสสาวะแล้วก็กินน้ำน้อย 3 สาเหตุนี้คือสาเหตุใหญ่นะคะ ที่ทำให้เป็นแม่แหม่มอะค่ะ เป็นคนที่ กินน้ำน้อย กินน้ำน้อยแล้วก็กั้นฉี่ค่ะ เพราะว่าถ้าไปข้างนอกเนี้ยรู้สึกว่าห้องน้ำไม่สะอาดก็ไม่อยากเข้าอะไรเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้เป็นค่ะ ใช่ <laughs> เนี่ยค่ะ ก็มาเล่าให้ฟังว่าอย่าได้เป็นเลย อย่าได้ปวดเลย เพราะว่ามันเป็นความปวดที่แบบ ทนได้ยากจริงๆค่ะ แต่ว่าแม่แหม่มก็รู้สึกโชคดีที่ผ่านมาได้แล้วก็รู้สึกโชคดีที่ไม่ไปปวดบนเครื่องบินเนาะ ยังไม่รู้เลยว่าถ้าปวดบนเครื่องบินเนี่ยมันจะเป็นยังไง โอ้โห คงจะแบบโอ้ย แต่มันเจ็บปวดมากนะคะ ปวดนี่เหมือนแบบปวดคลอดเลยค่ะ เป็นความเจ็บปวดที่สุดๆและในการปวดนิ่ว โอเคค่ะ วันนี้แม่แหม่มก็มาเล่าให้ฟังแล้วนะคะ ตอนนี้อาการปวดนิ่วของแม่แหม่มหายเป็นปกติแล้วค่ะ ตอนนี้แม่แหม่มก็เข้าสวนทำสวนได้เป็นปกตินะคะ ได้ปกติและไม่เจ็บไม่ปวดอะไรเลย แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เป็นห่วงนะคะ แม่แหม่มหายดีแล้วค่ะ ต่อไปนี้แม่แหม่มก็จะลุยสวนปลูกผักปลูกอะไรนะคะ ของแม่แหม่มเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็จะออกกำลังกายดูแลตัวเองนะคะ ให้แข็งแรงยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะ คลิปนี้ยาวมากๆเลยนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่เพื่อนๆนะคะ มารับฟังจนจบในคลิปนี้ไปแล้วนะคะ คลิปต่อๆไปก็จะเป็นคลิปในสวนผักคลิปกุหลาบของเรานะคะ โอเค ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ